สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลย์สดใหม่ให้กันวันต่อวัน แจกสูตรฟรีง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรจะเป็น สี่ สูตร สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งหลักสิบรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่สองหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองและหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเราเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคู่คู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบหกคูณเก้าสิบสี่ ค่ะ เท่ากับ แปดศูนย์แปดสี่ สิบแปดคูณแปดสิบสี่ ค่ะ เท่ากับ หนึ่งห้าหนึ่งสอง สิบเอ็ดคูณห้าสิบห้า เท่ากับ ห้าเก้าสี่ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น เก้า สอง ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง และ แปด ค่ะ เลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น ศูนย์บวกแปด เท่ากับ แปด หนึ่งบวกห้า เท่ากับ หก ศูนย์บวกสอง เท่ากับ สอง และ สี่บวกหนึ่ง เท่ากับ ห้า ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้นะคะ จะได้เป็น แปดศูนย์แปดสี่ หนึ่งห้าหนึ่งสอง ศูนย์ห้าเก้าสี่ เก้าสองห้าสี่ แปดหกสองห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด และ แปดแปดห้าสอง ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆหนึ่งรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ แปดหกสองห้า ก็เป็นตัวเลขที่มาจากเลขสูตรนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกสดใหม่วันต่อวันในงวดที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำการจับคู่หน้าคู่คู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบหกคูณยี่สิบห้า ค่ะ เท่ากับ สองหนึ่งห้าศูนย์ สามสิบแปดคูณเก้าสิบห้า เท่ากับ สามหกหนึ่งศูนย์ และ เจ็ดสิบเก้าคูณเก้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ เจ็ดเจ็ดสี่สอง เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะ จะได้เป็น สาม สี่ สอง ห้า เจ็ด หก หนึ่ง และ ศูนย์ ค่ะ เลขจากสูตรค่ะ จะได้เป็น หนึ่งบวกห้า เท่ากับ หก หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง และสองบวกสามเท่ากับห้าค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ สอง ห้า สี่ สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า และ สอง หก เจ็ด สาม ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย